กฎหมายเรื่องการโฆษณาเกินจริง จัดทำโดยวิศวกรรมไฟฟ้า นะจ๊ะ
เฮ้ยวัยรุ่นไปทำอะไรมา ทำไมสูงจังเลย
เพราะว่าฉันมีเคล็ดลับพิเศษอยู่อะนะ มันเป็นเคล็ดลับทางบ้านฉันอะนะ คือต้องกินนมสดๆ ออกกำลังกายสดๆ แล้วจะได้สูงไวเด้อจ๊ะ
อ๋อ นึกออกแล้ว มีอีกวิธีหนึ่งนี่นา เคยเจอผ่านเว็บในอินเทอร์เน็ต แคลเซียมเพิ่มความสูง เอ๊ะ อยู่ไหนนาแคลเซียม อ๋อ เจอแล้วสั่งเลยลากันอีอี เอ๊ะ ใครโทรมานะ
ในขณะนี้คุณมีพัสดุตกค้างอยู่นะคะ
เอ้ย เพิ่งสั่งเมื่อกี้ มันไปตกค้างได้ยังไงวะ โอ้ ไอแม่เจ็ด มันไม่สูง มันสูงไม่จริง อย่างนี้ต้องไปแจ้งความ ผมโดนหลอกซื้อยาครับ มันบอกสูง 10 เซนใน 1 เดือน แต่ได้แค่ 3 เซนเอง
วันพระวันเจ้า ไม่เว้นกันเลย โดนหลอกกันทุกวันเลย หัดฟังธรรมะธัมโมกันบ้างสินี่อะไรกันพวกท่านเฮ้ยเอางี้ละกัน เดี๋ยวผมดำเนินเรื่องให้ละกันส่วนคุณก็หัดเข้าไปฟังธรรมอาจารย์แดงบ้างสิท่านผู้เจริญนะแบบเบิ่มเบิ่มคืออะนะ
บัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2550 มาตรา 14 วรรค 1 นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิว
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ซึ่งต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท